สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมากิน ข้าวต้มมัดจ้ะทุกคนข้าวต้มมัดข้าวเหนียวดำ แล้วก็ขนมเทียนฟักทองค่ะทุกคน นี่อันนี้ขนมเมข้าวเหนียวดำนะคะ ทุกคนอร่อยมากเลย ห่อเองกินเองค่ะพรุ่งนี้ทำบุญเข้าพรรษากันนะทุกคนข้าวเหนียวดำค่ะ อร่อยคำโตๆเลยค่ะทุกคน กินเยอะๆแบบนี้กองเท่านี้เพราะว่า เรามีตัวช่วยค่ะทุกคนเรากินเข้าไปเยอะ เราก็กิน ดีท็อกล้างลำไส้ค่ะทุกคน กินดีค่ะทุกคน อายุเยอะแล้วก็ยัง ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ก็กินดีท็อก เพราะเราเป็นคนชอบกินขนม ขนมเทียนฟักไส้ฟักทองค่ะทุกคน เอาไข่มะพร้าวทุกคน อย่าลืมนะจ๊ะทุกคน อยากดีท็อกลำไส้กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะมีตะกร้าไว้ขึ้นให้เลย ดีท็อกล้างลำไส้ขายดีมากเลยทุกคนกินแล้วตื่นเช้ามาโล่ง ขณะเรากินเยอะๆจะชอบกินขนม ตื่นเช้ามาหน้าท้องแลบแบนเลยค่ะทุกคนเพราะเรามีตัวช่วย ทุกคนสนใจจิ้มในตะกร้าได้นะคะ แต่ทุกคนพรุ่งนี้อย่าลืม เข้าพรรษาแล้วอย่าลืม เข้าวัดนะคะพรุ่งนี้ ทำบุญใส่บาตรกันจ้าทุกคน อร่อยมากเลยนะคะทุกคน นี่ข้าวเหนียวดำนะทุกคน อร่อยเลย วันนี้เข้าพรรษาแล้วอย่าลืมไปทำบุญใส่บาตรกันนะคะทุกคน เอาข้าวต้มเองค่ะใส่บาตรพรุ่งนี้ ขอบคุณนะคะที่รับชมถ้าใครสนใจที่เป็นตะกร้าได้เลยนะคะกินเยอะๆเช้ามาก็โล่งหมดเลยค่ะทุกคน